แน่นอน นี่คือสคริปต์ในรูปแบบภาษาไทยเฉพาะส่วน interior ตามที่คุณต้องการ ภายในภาษาไทย ภายในของ Kia Sportage 2025 ถูกออกแบบอย่างทันสมัยและหรูหรา มีหน้าจอคู่แบบโค้งที่รวมทั้งหน้าจอแสดงผลและระบบความบันเทิงไว้ด้วยกัน วัสดุตกแต่งภายในให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งนุ่มสบายและมีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะกับทั้งการเดินทางระยะใกล้และไกล ถ้าคุณต้องการให้แปลส่วนอื่นเป็นภาษาไทยเพิ่มเติม บอกได้เลยนะครับ แน่นอน นี่คือสคริปต์ในรูปแบบภาษาไทยเฉพาะส่วน interior ตามที่คุณต้องการ ภายในภาษาไทย ภายในของ Kia Sportage 2025 ถูกออกแบบอย่างทันสมัยและหรูหรา มีหน้าจอคู่แบบโค้งที่รวมทั้งหน้าจอแสดงผลและระบบความบันเทิงไว้ด้วยกัน วัสดุตกแต่งภายในให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งนุ่มสบายและมีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะกับทั้งการเดินทางระยะใกล้และไกล ถ้าคุณต้องการให้แปลส่วนอื่นเป็นภาษาไทยเพิ่มเติม บอกได้เลยนะครับ แน่นอน นี่คือสคริปต์ในรูปแบบภาษาไทยเฉพาะส่วน interior ตามที่คุณต้องการ ภายในภาษาไทย ภายในของ Kia Sportage 2025 ถูกออกแบบอย่างทันสมัยและหรูหรา มีหน้าจอคู่แบบโค้งที่รวมทั้งหน้าจอแสดงผลและระบบความบันเทิงไว้ด้วยกัน วัสดุตกแต่งภายในให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งนุ่มสบายและมีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะกับทั้งการเดินทางระยะใกล้และไกล ถ้าคุณต้องการให้แปลส่วนอื่นเป็นภาษาไทยเพิ่มเติม บอกได้เลยนะครับ